6 วิธีสร้างแรงบันดาลใจ พูดถึงวิธีการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ หรือ inspiration การที่มีแรงบันดาลใจดีๆเนี่ยก็นำไปสู่การที่ทำให้เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ กว่าที่คนเรานะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ก็ต้องอาศัยความพยายาม เพราะในการลงมือทำอะไรให้สำเร็จนั้นต้องผ่านอุปสรรคมากมายนะ ไม่ว่าจะปัญหาต่างๆที่จะเจออุปสรรคขวากหนามก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสามารถแล้วก็มีความเข้มแข็งในการที่จะฟันฝ่าแล้วก็บรรลุไปจนสำเร็จ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมากมาย ที่เราต้องเจอนั้นก็ต้องมีจิตใจที่ มีแรงบันดาลใจที่อยากจะสำเร็จด้วยนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงครับกับ 6 วิธีสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะเป็นตัวช่วยให้เราลุกขึ้นในการต่อสู้แล้วก็ ก้าวข้ามฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้นั่นเอง วันนี้ก็เลยนำเรื่องราวดีๆจำนวน 6 วิธีในการสร้างแรงบันดาลใจมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็ถือเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้เลยในทันที แล้วก็มีประโยชน์กับทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตามทีครับ ข้อแรกเลยครับเขาบอกว่า confidence นะ เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรอย่างหนึ่ง การที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ การที่เราทำอะไร ที่ดีที่ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งมันต้องมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เพราะว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกก็ต้องทำอะไรที่ไม่เหมือนกับคนอื่น เพื่อที่จะทำให้โลกนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดี คงจะไม่ใช่วิธีการเดิมๆ รูปแบบเดิมๆหรอก แต่ว่าการที่เรากล้าที่จะทำอะไรที่ดีเพื่อกับโลกใบนี้สังคมใบนี้นะครับ เราก็ต้องมีความเชื่อมั่น เพราะว่าเราต้องเป็นผู้นำในการเดินนำหรือ ทำเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นแล้วการ สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเอง หรือว่าเชื่อมั่นในตนเองว่าเราสามารถทำได้ และเราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่เราเจอไปได้นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องมีในข้อแรกในการสร้างแรงบันดาลใจแบบง่ายๆ ถ้าเราไม่มีความมั่นใจ เราไม่มีความสามารถในการที่เอาชนะปัญหาต่างๆได้ แบบนี้ความสำเร็จก็ไม่เกิดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะมีแรงบันดาลใจที่ดีนั้น ต้องเกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเองซะก่อนนะครับ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นเราทำดี เราทำเพื่อสังคม เราทำเพื่อสิ่งแวดล้อม เราทำเพื่อโลกใบนี้ เราก็เริ่มทำนะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนกับเรื่องที่เขาบอกว่านะ ก็คนอื่นเขาจะพูดยังไง เราก็ฟังแล้วก็พิจารณานะครับ แต่ว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นแล้วเดินไปในทิศทางที่เราต้องการนั่นเอง เป็นรอยเท้าแบบอย่างให้คนเดินตามนะครับ แบบนี้แหละเขาเรียกว่ามีความเชื่อมั่นหรือ confidence นั่นเองครับ 2 เมื่อเรามีความเชื่อมั่นแล้วเราก็ต้องมีฝันใหญ่ มีเป้าหมายที่ชัดนะครับ มีแผนการที่ชัดเจนพูดง่ายๆเริ่มต้นการที่เราจะทำอะไรอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จนั้น ก็อาจจะต้องเกิดจากความฝันก่อนนะ มี dream นะ มี dream เสร็จแล้วก็ไปสร้างเป็น target นะ เป็นเป้าหมาย เป้าหมายเสร็จเราก็ไปจ้าง เราก็ไปทำเป็นแผนเป็นระบบขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วการจะทำอะไรให้สำเร็จนั้น นอกจากเราจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เพื่อที่จะทำสิ่งนั้นแล้ว เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ ที่สามารถที่จะวางแผน แล้วก็ดูกระบวนการดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตลอดทางจนนำไปสู่ทางที่เราต้องการ นำไปสู่เป้าหมายที่เรา ต้องการ แล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ ที่ดีที่เราปรารถนานั่นเอง แล้ววิธีการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ หรือว่าสำเร็จในสิ่งที่เราหวังได้ สิ่งหนึ่งก็คือการมีเป้าหมายนะครับ แล้วก็เขียนเป้าหมายออกมาว่าเราต้องการอะไร แต่เป้าหมายต้องชัดเจนนะครับ ต้องระบุได้ว่า เป็นตัวเลขได้ว่านะครับว่าเราจะลดน้ำหนักนะ สมมุติง่ายๆก่อน ลดน้ำหนัก 3 กิโลภายใน 6 เดือน ก็นับไปนะครับ สมมุติเดือนนี้เดือนมกราอีก 6 เดือนก็คือต้องสำเร็จภายใน 30 มิถุนาแบบนี้ แล้วจะใช้วิธีการใดๆ อันนี้คือเป้าหมายเสร็จเราต้องคิดว่าเราจะใช้วิธีการใดๆในการที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้เหลือลดลงอีก 3 กิโลภายใน 6 เดือนนะ ก็จะบอกว่าลดการกินน้ำหวานลงนะครับ จากปกติกินวันละ 2 แก้ว ให้เหลือ 1 แก้วหรือไม่รับประทานเลยนะ รับประทานอาหารเย็นลดลงครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้ ออกกำลังกายให้มากขึ้น ก็คือเรามีเป้าแล้ว เราต้องมี action ที่ไปทำเป้าหมายให้สำเร็จ เราก็ต้องคิดออกมาให้ละเอียดนะครับ อันนี้คือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 จะเป็นวิธีการหนึ่ง บางคนเนี่ยหลงทางไม่รู้จะไปทางไหนดี เขาบอกว่าให้เราหาต้นแบบ คนต้นแบบนะครับ role model หรือคนที่เราอยากจะเป็นอยากจะมีนะครับ หรือบอกว่าเขาเนี่ยคือต้นแบบของเรา ก็มีหลากหลายเลยครับ อาจจะเป็น มหาเศรษฐีระดับโลก แจ็ค หม่า วอร์เรน บัฟเฟตต์ นะครับ บิล เกต หรือจะเป็น ไบรอัน เทรซี่ คือคนที่เราคิดว่าเป็นต้นแบบที่เราชอบ แล้วเราอยากจะเป็น อยากจะมี อยากจะได้ อยากจะเป็นแบบเขาก็ได้นะครับ ซึ่งบุคคลต้นแบบเนี่ยก็อาจจะเป็นแล้วแต่สไตล์อันนึงอาจจะเป็นเรื่องของกระบวนการคิดในการทำงาน สไตล์นึงอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนบุคคลอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการหาบุคคลต้นแบบเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเข้าใจแนวคิดการกระทำของเขาได้ที่เขาถ่ายทอดออกมาแล้วก็เรียนรู้นำไปสู่การ ลอกเลียนแล้วก็พัฒนาไปเป็นตัวของตัวเราภายใต้ role model ที่เราหามานั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจข้อที่ 3 ก็คือการหาบุคคลตัวอย่างนั่นเอง เช่นถ้าเราอยากเป็นนักลงทุนเน้นคุณค่านะครับ เป็นมหาเศรษฐี ระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เราก็อาจจะไปศึกษาประวัติของมหาเศรษฐีการลงทุนด้านนี้ว่าเขาลงทุนรูปแบบใดที่เป็นการลงทุนแบบ value investor อะไรแบบนี้แล้วเราก็พัฒนาในส่วนของการลงทุนเราให้เป็นไปตามแนวทางของ วอร์เรน บัฟเฟตต์แบบนี้ ก็คือพูดง่ายๆคือหาต้นแบบในด้านต่างๆของชีวิตนะ แล้วก็เรียนรู้ลอกเลียนแล้วพัฒนาเป็นในแบบของเรานั่นเองครับ 4. ต้องรู้จักการบริหารเวลาด้วย time management การบริหารเวลานี่ก็เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะมีจนยากดีมีจนร่ำรวยเก่งฉลาดโง่อะไรก็ตามทีนะ ก็มีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเท่ากันทุกคนเลย การที่เราจะบริหารเวลาอย่างไร ให้เรามีโอกาสที่จะสำเร็จประสบความสำเร็จตามเป้าหมายตามความฝันที่เราวางเอาไว้ก็ต้องมีการจัดลำดับความสำคัญ จัด priority อะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย อะไรมีผลกระทบเยอะนะครับทำอันนี้แล้วส่งผลเยอะ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เป็น deadline ในแต่ละงาน เพราะฉะนั้นแล้วการกำหนดเวลาบริหารเวลาจึงเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีเป้าหมายแต่บริหารเวลาไม่เป็น มันก็เลยไม่ถึงเป้าหมายนั้นในระยะเวลาอันควรครับมันก็ใช้เวลานาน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 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องบริหารเวลาให้เป็น อะไรสำคัญ อะไรเร่งด่วน อะไรต้องรีบแบบเนี้ยอะไรมีผลกระทบเชิงบวกเยอะ ก็ต้องดูแล้วก็วิเคราะห์จัดลำดับให้ดีนะครับ ก็จะทำให้คุณนั้นสำเร็จ ได้รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ต่อมานะครับข้อ 5 เขาบอกว่าให้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ บางคนติดอยู่แต่ใน comfort zone เก่าๆนะ คือ ทำอะไรเหมือนเดิมๆ routine ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตแบบเนี้ยเขาบอกว่าให้ลองเรียนรู้ ลองทำอะไรที่หลากหลาย แล้วก็กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆบ้าง เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนภาษาใหม่ๆ เรียนวิชาศาสตร์ใหม่ๆนะครับ เพราะประสบการณ์ที่หลากหลายก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่จะเป็นเครื่องป้องกัน เป็นอุปสรรคนะพูดง่ายๆคืออุปสรรคที่ป้องกันหรือปกป้องไม่ให้เราเดินไปถึงจุด หมายปลายทางที่เราวาดไว้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุปสรรคต่างๆมันเกิดขึ้นได้ เราก็ต้องฝ่าฟันฝ่าไป แต่ที่สำคัญเลยเราต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำหรือออกจาก comfort zone เพื่อลองทำอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ แล้วเราก็จะ ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยทีเดียวเชียวละครับ ต่อมานะครับข้อสุดท้ายแล้วข้อ 6 ข้อ 6 ก็บอกว่าการที่เราลงมือทำอะไรก็ตามทีนะครับเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะพลาด แต่พลาดแล้วก็ไม่ยอมแพ้ never give up นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าให้เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดที่เจอคนที่จะยิ่งประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องที่ล้มเหลวรุนแรงตามไปด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ให้เรียนรู้แล้วเก็บเป็นประสบการณ์ จะได้ไม่เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ซ้ำๆอีกนั่นเองอันนี้แหละเป็นข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เมื่อรู้ว่าเราทำพลาดก็ยอมรับในข้อผิดพลาดเรียนรู้ความผิดพลาดแล้วก็นำไปสู่การป้องกันในอนาคตก็เพียงเท่านี้เองแล้วก็อย่าเอาจิตเอาใจไปอยู่กับสิ่งที่เป็นอดีตนะถ้ามันพลาดไปแล้วล้มเหลวไปแล้วโดนโกงไปแล้วอะไรก็ตามทีนี่แหละ ให้เราเดินต่อไปแล้วก็มองว่ามันคือบทเรียนมันคือประสบการณ์ที่ดีในการที่จะก้าวไปสู่ การที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นนะครับก็มีคำคมอย่าง โทมัส อัลวา เอดิสันนะนักประดิษฐ์อะไรแบบนี้นะครับผมก็ตัวเลขคงไม่แน่นอนเขาบอกว่าการที่เขาทำล้มเหลว 1,000 ครั้งเนี่ยก็หมายถึงว่าเขาใกล้ความสำเร็จ จะประดิษฐ์สำเร็จแล้ว หรือรู้วิธีที่จะทำให้ประดิษฐ์ไม่สำเร็จ 1,000 ครั้งก็มีโอกาสที่เขาจะสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นพูดง่ายๆว่ายิ่งพลาดก็หมายความว่าเขายิ่งใกล้ความสำเร็จแต่บางคนล้มเลิกไปก่อนสมมุติว่าความสำเร็จเนี่ยจะต้องผิดพลาด 1,000 ครั้งครั้งที่ 1,001 นะครับคุณจะสำเร็จ แต่คุณทำไปได้900ครั้งคุณก็ไม่ไหวแล้วคุณก็ยอมแพ้หรือบางคนทำไปแล้ว 1,000 ครั้งครั้งหน้าจะสำเร็จแล้วแต่เขายอมแพ้ไปก่อนอันนี้แหละก็คือมุมมองที่ทำให้เห็นว่า ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ถ้าทำปัจจัยถ้ายิ่งทำอะไรที่เรื่องใหญ่ที่ สำคัญนะครับที่เป็นสิ่งใหญ่ๆมันเกิดอยู่แล้วแหละปัญหาความผิดพลาดแต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้เราจะเดินไปถึงก็เชื่อว่าจะเดินไปถึงอย่างแน่นอนและทุกความผิดพลาดก็คือประสบการณ์นะครับทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจโลกใบนี้แล้วก็ทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จดังที่เราหวังมากขึ้นมากขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นนั่นเอง เป็นไงบ้างครับสำหรับ6วิธีสร้างแรงบันดาลใจก็เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเชียวแหละครับแล้วท่านผู้ฟังเนี่ยมีวิธีการสร้างแรงบันดาลใจยังไงนะครับก็สามารถเล่าแชร์กันได้นะวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ6วิธีสร้างแรงบันดาลใจ